ไอ้ที่ทำไมหมอกมันหนาจัดเลยกูว่าเราไม่ควรขับรถตอนนี้เราจะตายห่า
เออ เราควรขับรถไหม เออเราไปหาที่อยู่ก่อนไปหาที่พักก่อน ล็อกเหรอ
เนอะ
ไม่มีทางเข้าอื่นด้วยนะประเด็นอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยระวังพ่อแฟรงค์
เฮ้ยเฮียมีโอ้
เฮ้ยอันนี้น้อยไหม
เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้น้อยจัดเลยจัดเลย
สตาร์ทรถไว้เผื่อกรณีเกิด แนะน้ำมันอยู่ทั้งที่ยี่สิบสี่ลิตรลงมาแค่นิดหน่อย
อืม
ขับได้อีกนานเลย แต่ขับไปเท่าไหร่แม่งเดี๋ยวแม่งก็หมดดีอะเพราะดูสภาพแมปแม่งดิ
เองว่ารถมันจะพังก่อนไหม
ไม่พังเครื่องยนต์เครื่องยนต์เราอะไม่เป็นไรเว้ยแต่สภาพรถอะมันไม่ได้เฉยแต่เครื่องยนต์หรืออะไรพวกเนี้ยปกติ
อืม
เครื่องยนต์แบตเตอรี่อย่างเงี้ยปกติ แต่เราต้องรีบเรียนช่างเพราะว่าเดี๋ยวรถมันก็จะพังในไม่เอ่อในไม่ช้านี้หรือไม่เราก็
เออ
ใช่รถมันกำลังจะพังในไม่ช้านี้
<laughs> เราจะเช็คไหมไม่ต้องนะ เราเขาว่าเราไป
แต่สิ่งที่เราควรจะสิ่งที่เราควรจะทำก่อนอะ
อืม
ก็คือไปอ่านหนังสือช่างแล้วก็มีไขควงแล้วมีไขควงใช่ไหม
เราไขควงเหรอ ไขควงกระเป๋า
ใช่ โอ้โห
มีอยู่มีอยู่เข้ามาอยู่
ไฟตัดหมอกไหม
เข้ามาอยู่ไหน อืม
ไม่เราต้องมีงานโอ้โห เราต้องมีแบบยังไงวะ ต้องมีแบบว่าเอองานช่างแล้วก็ไขควงไอ้ที่ทำไมหมอกมันหนาจัดเลยกูว่าเราไม่ควรขับรถตอนนี้เราจะตายห่า
เออ เราควรขับรถไหม เออเราไปหาที่อยู่ก่อนไปหาที่พักก่อนเออ
หรือไม่เราก็ขับแบบใช้โอ้ไอ้นั่นมีอะไรติดกระเป๋าเมื่อกี้
เขาว่าอย่าไปยุ่งดีกว่าเราจะหาเรื่องตายใส่ตัวมากกว่า
เออมันโดนอ่านหนังสือจนตาย
<laughs> นี่คือย้ำจริงเลย เออ เอาหนังเอาหนังสือมาฟาดหัวจนตายนั้นยังดู make sense กว่าเลย
โอ้โอ้
โอ้ยมีตื่นตระหนกเล็กน้อย
ฟ้าขับเลย ตื่นตระหนกเล็กน้อย
ทำไม
แม่งมองไม่เห็นนี่เหี้ย
ทำไมของเขาหนักมันหนักอะไรอ่ะ
บ้านนี้กูว่าจะเข้าไปดีไหมเนี่ย ไปดูดิ โอ้อะไรอ่ะ เอ้ยบ้านนี้น่าคนอยู่นะบ้านแบบโดนถูกไฟเผาอย่างเงี้ย
มันจะมีอะไรให้ไหมอ่ะ
อาจจะมีแบบของลับก็ได้แบบปืนไฟอะไรวะเนี่ยมีมีคนมาเผาบ้านเลย
มันต้องอารมณ์ไหนของมันมันถึงทำอย่างนั้น โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้มัน หน้าต่างก็ยังเหลือบานหนึ่งให้เราเข้า
อืมคนภาคภูมิใจแล้วดูนะเขา
ปิดทำพี่อะไรก็เปิด
เฮ้ยเขาเริ่มหนาวอ่ะ
ระบบ หมอกลงไง
เสื้อเสื้อเขาน่าจะไม่หนาพอ
ยังไม่หนาวเลยไม่รู้สึกหนาวเลย
มัน
โอ้ไฟยังเปิดได้
ไฟเปิดได้เหรอ
เออ
เนี่ยอาจจะเป็นบ้านเก่าก่อนที่จะแบบอันนี้ก็ได้ไงเออคิดในแง่ดีแล้ว
ไอ้ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่มันอ๋ออีกห้องนึง
ทำไมแผนผังบ้านมันดูยากจังเลย
มันแบบยังไงว่าแบบมันเละอะ
เออ
อันเนี้ย โอเคกูไม่น่ามีอะไรหรอกไอ้แค่มีแต่มันมีบ้านข้าง โอเคเราได้ที่พักแล้วสินมองมองบอกว่าอยากรอหมอกหายนี่เราได้ที่พักแล้ว
สวย
สัตว์
ล็อกเหรอ
เนาะ
ไม่มีทางเข้าอื่นด้วยนะประเด็นอะ
กูตกใจเสียงเพื่อนกูเปิดประตูในเกมไหมครับ ตึดึกตึดึกเลย
จะเลื่อน กาแฟต้องชงไหมอะ
เสียงอะไร โอเคกูว่าเราไปกันดีกว่าอันนี้ไม่น่าปลอดภัย
เห็นด้วย เราไปหาที่พักนอนอ่ะตอนนี้เขาเหนื่อยล้า
แฟนมีเครื่องชง อะไรเนี่ยเริ่มอ่อนล้า มันก็ขึ้นมาดิยืนรออะไรวะ
แป๊บนึงเขาทิ้งของก่อน
ซอมบี้ไม่อยู่หลังรถอะตอนเนี้ย ดิฟโชว์
ดิฟโชว์มันเหรอ
อ่ะไม่ได้ กดชิป W อะไรอะ กดชิป W เอ่อเพิ่มความเร็วกดชิป S เพื่อลดความเร็วอ๋อระบบแบบขับอัตโนมัติ
อ๋อ
มันมีชิป S กับชิป W โอเคขับยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ชิป W ไป กูไม่กูขับเองดีกว่า ตามถนนหลวงไม่อยากเข้าถนนแบบอันเนี้ย
ไปหาที่อยู่ก่อน ทำไมไม่เห็นเมืองสักทีฮะ ไม่เห็นเมืองเลยอ่ะ
อืม
เปิดแผนที่มาเรายังไม่เจอเมืองเลยอ่ะเออ
เหมือนน่าจะอยู่ไกลมาก มันน่าจะอยู่ไกลมันก็เหมือนเราแบบเออเหมือนเราอยู่ชนบทเราไปเข้ากรุงเทพอะ นั่งรถไปสักแปดชั่วโมงในเกมอะไรแบบเนี้ย
กูตาย อ่อนล้าเขานอนโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ลงไปกองลงกับพื้น
แม่งหมอกมันแบบกูไม่อยากขับรถเลยอะตอนหมอกดูดิดูดิ เฮ้ยอู้ พ่อไอ้แฟรงค์เต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ย จัดไหมไปดูไหมแต่แต่พวกมันเยอะนะ
จัดบ้าอะไรมึงดูไม่เต็มเลยเหี้ย ลุงรู้ไหมถ้าเราเราทำเราทำไง
เฮ้ยมันเยอะไปเยอะไปดูหลังดิ เยอะมากเลยอะ
ลองลองไปบวกไว้สิบอกอยากบวกไหม
ไปจัดไปประแจกู้โลก
เอาหนังสือไปฟาดหน้ามัน
เป็นอะไรกับหนังสือมากเลย นี่นี่นี่
เป็นคนที่ตายเพราะหนังสือ
โอ้ยนั่นมันเขา เดี๋ยวจะได้ลายต่อไป โอ้
อันนี้มีตัวอะไรไม่มีเนอะ
โอ้โหซอมบี้ซอม
อ๋อห้องที่หนึ่ง
ซอมบี้ตัวนี้โดนรถชนตายจนแบบรถบุบเลย
ตัวเดียวไอ้เหี้ย อู้แบตเตอรี่คงเหลือ แบตเตอรี่แบบสภาพเต็มอะ
เอามาดิ
แต่กูว่าเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอกไอ้เหี้ยแล้วแม่งหนักคลิปหายหนักห้ากิโล
เออเอออย่าเพิ่งใช้ดีกว่าเพราะแบตเตอรี่รถเรามันอยู่นานไม่ใช่เหรอ
เออนานมากด้วย แต่สภาพรถเนี่ยจะไม่รอดไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
หาที่พัก
เราต้องไปหารถใหม่รถที่มีกุญแจแล้วรถที่แบบปกติอะ
อยากได้ฮัมวี่สักคันจริง
โอ้ถ้ามีฮัมวี่ไม่ต้องเล่นแล้วเอารถถังไป
ๆอืม
ไม่ต้องหรอกฮัมวี่อะ
เฮ้ยเกมนี้มีรถถังไหมเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยระวังพ่อแฟรงค์
อุ้ยเฮียมีโอ้
เฮ้ยอันนี้น้อยนะ
เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้น้อยจัดเลยจัดเลย
สตาร์ทรถไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน
กูตังงี้นะปุ้ม
พ่อมีปืนเหรอ หึมึงมีปืนเอามาแบ่งกูใช้บ้างไอ้เหี้ย ใช้มีปืนแต่เสือกโง่ตายไอ้ควายเอ้ย กูก็ลืมปรับอ่ะนะปรับแบบระยะแบบบอกระยะการตีอ่ะ
ทำไมตัวนี้มันตียากจัง เออ
ผลักมันก็ได้ดิ
ตีหัวมันไม่มี friendly fire ไม่ต้องกลัวโดนตี
อืม สรุปแม่งมีเฟรนนี่ไปเอ้ยก่อกันกระสุนนั่นอีกอันหนึ่งสิเอาไหม
งั้นเขาค้นรถก่อน
ก่อกันกระสุนนะของดีแม่งกันการโดนกัดโอ้ซอง ลูกซองลูกซอง
โอเค
โอ้ซองปืนซองปืน
กดอะไรเป็นการย้ายที่นั่งนะ กดอะไรกดอะไรย้ายที่นั่งนะ
ฮะ เออก็ กดแซด ใครทักกูใหม่นะกูว่าเพื่อนกูแน่เลย
โอ้โหมันเดินออกมาด้วย วิทยุสื่อสารตำรวจแบตเตอรี่แมกกาซีนเบเรต้า เอ็ม เก้า เอามา ปืนพก เอ็ม เก้า มันมีแล้วนะมีแล้วมีแล้ว
เนี่ยก็เกาะกันกระสุนกูใส่เกาะกันกระสุนสองอันได้ไหมได้ไปเลยที่เท่ดิ
ใส่สองอัน หนักตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนลูกซองหนักสี่กิโล
แป๊บนึงนะหมาเห่า เดินไปนี่
มึงมานั่งเหี้ยเลย โอ้โหไอ้ซิน โอ้ เจอของดีแล้วต้องเอานี้ต้องเอา ซิน
ท้ายรถต้องค้นว่า
เออกูเห็นปืนเออปืนยาวอยู่ท้ายรถปืนกูไม่เคยเห็นอะเป็นปืนไรเฟิลแล้วก็อันนี้มีกระสุนลูกซองกับปืนลูกซองที่แบบสภาพแบบว่าดีมาก
อันนี้มีสองปืนด้วยเอาไหมเอาไหม เราควรใช้ปืนมั่งนะเอาตรง
เอา
ของ
ไม่เราควรไม่รู้ดิเราควรใช้ยามจำเป็นแบบเพราะมันยิงไปแม่งก็เรียกมาเพิ่มอยู่ดีแล้วกระสุนก็มีจำกัด
อืม ก็จริง
อันหนึ่งไปดูกันว่ารถกูมีเหี้ยอะไรกูอยากได้รถตู้ กูอยากรู้มันยัดของอะไรได้มันบนรถ
น่าจะยัดได้เยอะเลยแหละรถตู้อะ
กูอยากรู้บนรถกูเนี่ยยัดที่อะไรนี่โอ้โห เบาะนั่งขวาหน้ามึงถือปืนลูกซองอีกกระบอกเอ้ยมึงถือแบบเออถือถือปืนไรเฟิลกับปืนลูกซองอีกกระบอกนึงได้ไหมสิ
เออเอาก็ได้ เอ้ยใครใครใครมันเอาไข่เน่ามาเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปขนมาให้ เดี๋ยวกูไปขนมาวางไว้ให้มึงนะสิแล้วมึงก็ไปจับที่นั่งเอาตอนนั่งแบบระวังปืนลั่นนะสิอยู่แบบตุ่ม
โอเค เฮ้ยแต่ไอ้ตรง ที่นั่งขับอะที่นั่งคนขับยังไม่อันนี้เลยนะ ที่นั่งคนขับอะที่นั่งเองอะไม่มีไม่มีที่ใส่เลย
ไปดูสิ เออ งั้นมึงมายกไปใส่ที่นั่งกูก็ได้แต่กูเดี๋ยวกูไปจัดของด้วย
โอเค
อู้กระสุนปืนไรเฟิลกระสุนปืนสามเอ่อจุดสามศูนย์แปด
เดี๋ยว ตัวละครใหม่เองต้องใช้บุหรี่ไหม
ไม่
เอองั้นเอาบุหรี่ เอ้ยเดี๋ยวนะ
บุหรี่อยู่ในรถเปล่าวะ มึงเอา perk บุหรี่มาอยากบุหรี่อ่ะ
ไม่ก็แต่ก่อนเองใช้ไม่ใช่เหรอเขาเลยมันเลยอยู่ในนั้น มันอยู่หลังรถอะ
บุหรี่สิบห้ามวนไม่ใช่ แม่งปวดหัวกับไอ้ซอมบี้ตัวหนึ่งอะที่กูฆ่าแล้วไม่แบบ loot ของแม่งมีแบบบุหรี่แม่งสามซองไม่ไม่ใช่สามซองหกสิบห้าซองอยู่ในตัวมัน ทำทำยี่
อารมณ์เป็นคนค้ายา
เนี่ยสินมึงเอาปืนยาวแล้วก็ปืนกระสุนทั้งหมดเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ย ซองปืนไม่ต้องเอามานะมึงเอาไปใส่ตรงที่นั่งไปจัดของ ในรถมีอะไรไหม
ดินสอวิทยุแว่นตาดำนักบิน พลาสเตอร์บุหรี่
โอ้โหมีปืนพกวิทยุสื่อสารแบตเตอรี่ไฟแช็ก
ใช่
ข้างในปืนพกสภาพดีหนึ่งนะกูดูสภาพปืนพกก่อนเลยก็สภาพดี กระสุนบวกหนึ่งด้วยของกู สินมาเอาไปดิเนี่ยปืนลูกซองท้ายรถเนี่ยแล้วก็ไอ้ท้ายรถอีกคันหนึ่งเนี่ยท้ายรถสองคันเลยมาไว้ที่นั่ง
ประเด็นคือ
จะได้ไปจัดของเนี่ยเร็ว
ประเด็นคือของเขาเต็มเนี่ยโอเคเดี๋ยวเขาหาเอามา หยิบมาหยิบมาหยิบไม่ได้ของเต็มอ่างั้นเอาเข้าเอากระเป๋าเข้าไป ยัดของก่อน เอาตรงนั้นรถเราจะเต็มละ
ๆโอ้ชิต ใช่รถเรามึงรู้แค่ว่าความทีนึงแม่งกูบอกเลยของแม่งกระจุยกระจาย รู้เลยไหมเดี๋ยวกูยัดไปเองก็ได้เดี๋ยวกูยกไปถ้ามันยกได้
เออเองเองช่วยหน่อยก็ได้เขาเขาไม่น่าเอาของออกจากตัวได้แล้วตอนเนี้ยไม่มีที่นั่งไหนที่มันยัดไว้ได้เลย
เดี๋ยวกูไปไอ้ยัดใส่ที่นั่งกู ไอ้ที่กูโคตรหนักเลย ตอนกูนั่งฝั่งมึงกูต้องจัดของของมึงด้วย
น่าจะไม่นะ
แสดงว่าไม่ห้ามเปลี่ยนที่นั่งกันเลยนะ
มันมีมันมีกุญแจไหมมันมีกุญแจไหมรถคันเนี้ย
ที่นั่งคนขับโอเค ใส่ ซองไป
รถคันนี้มีกุญแจ
ไม่มีไม่มีเอามาทำหา
เผื่อเผื่อได้ใช้ไงเพราะว่ามัน
ตอนนี้กูหิวหิวน้ำมาก
เออ หาหาหากินอะไรแล้วมันทิ้งทิ้งไปเถอะขอร้องตอนเนี้ย
หิวแล้วก็หิวน้ำมาก
เปิดมันสองกระป๋องเลยแล้วก็กินด้วยกันเลย
ไหนมีอะไรแดงไม่มีแต่ยาเอี้ยตัวกูมีแต่ยาไอ้เหี้ย
เอาตรงนะยาที่เราแทบไม่ได้ใช้เลยเราไปแล้วก็ตายอ่ะ
ไม่มันมียาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดยาหมักฝรั่งเพิ่มมาโอเคเฮ้ยหมอกหายไปแล้ว เย้เฮ้ยเย้ กินโอ้กูกินหมากฝรั่งไม่ไม่ไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งกินเลย ปืน
หนึ่งเขาขาดน้ำ โอ้ my god
กระสุน โอเคของเต็มแล้วนึงไปวางไอ้เหี้ยกูบอกเลยแบบมึงลองคิดว่าแบบคลังอาวุธแล้วกูไม่อยากฟาร์มอะไรเพิ่มแล้ว
อืม เขารู้สึกแย
แบบคลังอาวุธ
่
สุดแย่มึงก็หาอะไรทำดิ
ทำอะไรดีไปไฟกับซอมบี้ดีกว่า Let's go
มันก็เหี้ยแล้ว มึงแบบว่าเออยังไงดีวะ นั่นมึงนะโอ้โหปืนยามเก็บนานมาก มึงแค่วางมึงเก็บอะไรนานวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ช่วยกูแบกของเลย
แป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บ กำลังคุยเฮ้ยเดี๋ยวดูเกียรติแป๊บ
มึงไม่ได้ดูอีกเหรอ
เออ
โอ้มึงรีบดูดู กระสุนมันทำเหี้ยอะไรสามกล่อง
สเกียร์ใกล้เขาใกล้จะเป็นลมแล้วเอาของมายัง
เออใกล้เป็นลมนิดหน่อย
ซองปืนซองปืนใส่ดีไหมเออเออ
เอาปืนไม่ต้องไอ้เหี้ยอะไรยังไม่ได้ใช้หรอก
เฮ้ยแต่เขาใส่เอาไว้ใส่อย่างงี้ไงเก็บปืนอะ
ซองของกูมีซองปืนคู่แล้วเพราะฉะนั้นมันใส่ปืนได้เยอะกว่าตอนนี้กูใส่ปืนได้เยอะมาก ซองปืนปกติอะกูไม่ได้ใช้เพราะมันใส่ได้แค่นั่นแหละแค่กระบอกเดียว กูไปเจอซองปืนคู่มา กล่องกระสุนกล่องกระสุนลูกซองโอเค ถ้ากูเอาของยัดใส่กระสอบแล้ววางไว้ที่หน้ารถมันจะลดภาระ เออน่าสนใจไหม
ลองดูลองดู
ไม่ถ้าเราอะเอาของ ยัดใส่กระสอบเว้ยเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะอยู่ในกระสอบเราก็ต้องไปเปิดกระสอบดูอีกรอบ <laughs> ก่อนจะหยิบของได้ แต่มันก็แต่แต่มันก็นั่นแหละเออมันก็จะลดภาระนะกูว่าหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวกูลองก่อน เดี๋ยวกูลองมาดูหลังรถแล้วกูลองยัดใส่กระสอบ ถือด้วยมือหลัก ลองเอา กลวยอะไรใส่กระสอบดู ลองเอาแบบถังน้ำมันใส่กระสอบ
เอามาใส่ ปืนมาใส่ซองปืนปิ้งป่อง เข็มขัดมาใส่อะไรได้
อืมฮะ
เข็มขัดใส่อะไรได้
ก็ไม่รู้ดิ
ลองเอา
แต่รู้เลยไหมมันลดมันลดไปแค่นิดเดียวเองสิ
จริงอะ
เออแล้วตอนเราจะเอาของเราทำไงรู้ไหม
ทำไง
หยิบกระสอบออกมาแล้วก็คนคนหา แต่ในกระสอบไม่มีอะไรมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกแต่ว่า อย่างน้อยก็ใส่เพิ่มดีนิดนึง
อืม
ปืนพกใส่ช่องปืน แบบโอเค เผื่อได้ใช้ในยามจำเป็นเราก็ยิงในสิ
ฮะ
ไปเหอะไอ้เหี้ยเอาจริงเรานอนในรถก็ได้นะแต่สภาพเออกูไม่อยากนอนอะมึงดูสภาพหน้าต่าง
คือ
ซอมบี้มาทีแม่งแบบ
เละอะเละ ไม่ต้องอ่านหนังสือก็ตายได้อะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูลืมดับรถด้วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรหรอกบ้านกูรวยแป๊บนึงนะไปเช็คเพื่อความแน่ใจมันรถเหี้ยอะไรไปบ้างเมื่อกี้ พูดบ้านกูรวยไปก่อนแม่งยังไม่ได้เช็คของ แต่เดี๋ยวนี้น้ำมันกูลดไปเยอะไหมลดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เอ้ยแบตเตอรี่เอ้าแบตเตอรี่มันชาร์จตัวเองได้ด้วยเหรอ
ฮะใช่เหรอฮะว่ายังไง
ก่อนหน้านี้มันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันลดมันเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแล้ว what the fuck
ทำไงวะ What the hell
ไม่รู้เออช่างมันเถอะอาจจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้
ไฟฟ้า แล้วมันไปชาร์จตอนไหนก่อน
รถไฟฟ้าไงสิ รถไฟฟ้าชาร์จตัวเองได้นะเว้ยปัจจุบัน
ใช่เหรอมันไม่ต้องมันไม่ต้องแบบใส่ที่ชาร์จชาร์จเหรอ
เออ หมายถึงแบบชาร์จในตัวของมันเองแบบเออสำรองอะโอ้ หน่วยแพทย์ว่ะ รถตู้เฮียนี่ก็น่าขับนะแต่แบบ
ไปรษณีย์ไปรษณีย์ไปรษณีย์
เออนั่นแหละ เอาจริงไปรษณีย์อาจจะมีของดีก็ได้อาจจะมีแบบ iPad แบบโทรศัพท์อะไรวะเนี่ยเอามานั่งเปิดดู
อ่า
แหมโคตรเท่ ล็อกประตูเปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง โอเค ตั้งค่าอุปกรณ์ มีเปิดวิทยุด้วยเว้ย กูเปิดวิทยุฟังอาจจะได้ข้อมูลอะไร
อาจจะ เออทำไมของมันหายหายไปจาก อันนี้วะ
รู้เลยไหมไม่ต้องเปิดหรอกไอ้แม่งมันเปลือง
เออวางงั้นแหละ เองต้องการอะไรแล้วเสือจีต้าพุ่งมางับคอเข้าไปเขายิ่งไม่มีกระจกอยู่
<laughs>
นี่ดิ
ทำไมมันเงียบจังวะ เฮ้ย
อย่าพูดเดี๋ยวมันมา
This is my home This will be my home ถ้ามันเป็น home ทำไมทางเข้าบ้านมันต้องไกลขนาด
สรุปสรุปมีป้าย
มันไม่ใช่ทางเข้าบ้าน
military อยู่
กูเคยเจอทหารเยอะเออเจอแบบเอออันนี้ทหารเยอะนะแม่งของโคตรฟูแบบของฟูยิงอะแบบแม่งมีทุกอย่างเลย ตอนนั้นกูเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย ตอนนั้นอยู่ที่นี่ได้ที่ไหน เหมือนเป็นฟาร์ม เป็นคอกสัตว์เป็นอะไรพวกเนี้ย อาจอืมมันอาจจะเป็น เป็นฟาร์มแบบมันเป็นฟาร์มแต่แบบ มันมีเหี้ยอะไรอยู่ในฟาร์ม
แป๊บมีซอมบี้นั่นน่ะเขาเคลียร์กัน
ไหนมาเห็นละ
บาบูน
กระทืบกด spacebar เอาจริงๆมันต้องใช้อาวุธก็ได้นะมึงเล็งแล้วกด spacebar
ไม่รู้ เขารู้สึกอยากแบบ มันน่าจะแรงกว่า
แต่มึงแต่มึงเล็งที่หัวดีๆนะมึงแบบเอาโอ้เชี่ย เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เคลียร์ให้หมดไหม
อันนั้นน่าจะไปทางไปบ้านอันนั้นน่าเป็นทางไปบ้านนี่ไม่ใช่บ้าน อันนั้นฟาร์มเลย กูว่าเสียเวลาเยอะ เปลืองแรงไอ้เหี้ย
วางกันแหละ
แล้วไงบ้านเจอละ สรุปเราวนกลับมาบ้านหลังเก่า มันก็ไม่น่าบ้านหลังเก่าว่าขับไกลขนาดนี้ โอเคมา
เราไปหานอนพักหน่อย
เออแม่งใกล้จะเป็นลม
จริง
ไอ้เหี้ยมึงล็อกบ้านสรุปเปิดไปแบบเจอกันขโมยอีก
ปี๊ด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 
มาเห่าอะไรเงี้ย
เจอปี๊ดปี๊ดปี๊ดกู
ปิดม่านกัน
ตกใจเลย
ปิดมึงปิดหน้าต่างด้วยดิเข้ามาทีหลัง